เป็นยังไง เอาดี ใช่ใช่มานี่ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวไปลงเดี๋ยวผู้ช่วยไปส่งบ้าน ลุงไก่จักแล้ว อยู่หน้า หน้าร้านร้านพี่แหละ ทีนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แกก็บอกว่า พี่ตีลองไปตามดูที่เกิดหมามันมี พี่พี่เอ้ยหมู่บ้านจัดสรรบ้านพี่ตี มาเช้าได้รับแจ้งจาก ผู้ใหญ่บ้านผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผมดาบตำรวจสมยศอาสาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลกบิน ได้รับ แจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่ามีสุนัขตกท่อ ในซอยยวนพื้นที่หมู่แปดของเรา ให้ผมได้ออกไปตรวจสอบดูใช่หรือไม่ปรากฏว่าผมมาดูแล้ว อ่าเห็นชาวบ้านยืนอยู่ที่ท่อ ก็เลยเข้าไปดูเป็น หมาสุนัขตกท่อพอดี ก็เลยหาทางช่วยเหลือ เสร็จแล้วหมานี่เป็นตัวใหญ่เป็นสุนัขพันธุ์บิ๊กบู ก็เลยมัน หาทางช่วยช่วยเหลือกับชาวบ้าน ก็เลย ใช้เชือก เส้นใหญ่หน่อย แล้วก็คล้องช่วงจังหวะขาสองข้างของเขาด้านหน้า แล้วเสร็จแล้วก็ช่วยพยุงขึ้นมาผมก็เลยเห็นหมามันเชื่องมันได้กลิ่นผมก็เลี้ยงสุนัขอยู่แล้ว เขาได้กลิ่นเขาก็เลยไม่ไม่ไม่แสดงปฏิกิริยา ก็เลยได้ช่วยขึ้นมาได้
ชื่อชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ชื่อทิกเกอร์ครับผม
อืมมันเป็นเป็นหมาพันธุ์อะไรพี่
ทิกเกอร์ เป็นพิทบูลเทอเรียครับ อเมริกันพิทบูล
อเมริกันพิทบูลนะ
ครับ
กี่ปีแล้วอะพี่
ตัวนี้หกอ่าแปดปีแล้วครับ
แปดปี แล้วพี่รู้ไหมว่าน้องหมาเขาพลัดหลงออกจากบ้านไปตอนไหนยังไง
อ่าเขาช่วงประมาณหกเดือนเนี่ยเขาจะออกมาติดสัตว์ที่วัดครับ
อืม
หกเดือนเนี่ยเขาจะมาทีนึง
อืม
ช่วงนี้ก็จะมาอยู่ประมาณสองสามวันละ สามสี่วันละก็จะออกมาจากเช้ามืดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวสายๆก็จะกลับไปนอน
มีเลี้ยงไว้กี่ตัวอะพี่
เลี้ยงไว้สามตัวครับ
แต่เมื่อเช้านี้เห็นบอกว่า ไปตกท่อนี่ ยังไม่รู้เลยว่าหมาตกท่อใช่ไหม
ใช่ครับเพราะปกติแล้วเดี๋ยวเขาถึงเวลาเขาจะกลับแล้วครับ
โอ
เพราะเดี๋ยว้เราเข้าไปผม ก็เข้าไปอาบน้ำผมเตรียมงานเสร็จเข้าไปอาบน้ำเดี๋ยวเขาก็จะมาละแต่นี่เขายังไม่มาเลย
อืม
แล้วทีนี้ผมเตรียมงานก็ยุ่งๆอยู่ครับยังไม่เสร็จดี
อืม แล้วเมื่อกี้ไปเจอที่ไหน
ตอนนี้เจออยู่ทางทางออกตรงปากทางเนี่ยครับเขาเดินออกมาจากจากป่า
อืม
ไม่ได้รับขึ้นรถได้พอดี
อืม